ครั้งที่ 99
ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุเหมือนกับว่า พึงเห็นสรีระที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นกระดูก ปราศจากเส้นเอ็นผูกรัดแล้ว เรี่ยรายไปในทิศใหญ่ทิศน้อย คือกระดูกมือไปทางหนึ่ง กระดูกเท้าไปทางหนึ่ง กระดูกแข้งไปทางหนึ่ง กระดูกขาไปทางหนึ่ง กระดูกสะเอวไปทางหนึ่ง กระดูกหลังไปทางหนึ่ง กระดูกสันหลังไปทางหนึ่ง กระดูกสีข้างไปทางหนึ่ง กระดูกหน้าอกไปทางหนึ่ง กระดูก ไหล่ไปทางหนึ่ง กระดูกแขนไปทางหนึ่ง กระดูกคอไปทางหนึ่ง กระดูกคางไปทางหนึ่ง กระดูกฟันไปทางหนึ่ง กระโหลกศีรษะไปทางหนึ่ง เธอย่อมน้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่า ถึงร่างกายอันนี้เล่าก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่า กายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นอสุภะซากศพ สติก็ระลึกรู้ลักษณะของนามของรูป แล้วก็รู้ชัดด้วยปัญญา ว่าสภาพธรรมะเหล่านั้นไม่ใช่ตัวตน ก็จะได้เห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง แล้วก็เห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้าง ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุเหมือนกับว่า พึงเห็นสรีระที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นกระดูกมีสีขาว เปรียบด้วยสีสัง เธอย่อมน้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่า ถึงร่างกายอันนี้เล่า ก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกดูกระภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ เคยเห็นกระดูกที่มีสีขาวเหมือนสีสังไหมคะ กระดูกใครคะนั่นน่ะ วันหนึ่งทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนั้น ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่งภิกษุเหมือนกับว่าพึงเห็นสรีระที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็นกระดูกกองเรี่ยรายอยู่แล้วเกินปีหนึ่งขึ้นไป เธอย่อมน้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่า ถึงร่างกายอันนี้เล่าก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้างพิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้างพิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้นเธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้วและไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกอย่างนี้แหลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ถึงกระดูกที่เกิน1 ปีก็ยังเป็นเครื่องให้สติระลึกได้ ทุกอย่างที่เป็นของจริง ไม่ควรที่จะให้ผ่านไปด้วยโลภะหรือโทสะหรือโมหะ ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยให้โลภะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิด แต่ก็ให้อบรมสติให้เกิดขึ้นรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏนั้นด้วย มิฉะนั้นแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งก็จะมีแต่โลภะโทสะโมหะ ประการสุดท้าย มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่งภิกษุเหมือนกับว่าพึงเห็นสรีระที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าคือเป็นกระดูกผุ เป็นจุลแล้ว เธอย่อมน้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่าถึงร่างกายอันนี้เล่าก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้นเธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้วและไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกดูกระภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ จบนวสีวัติกาบัพพะ จบกายานุปัสสนา ถึงที่สุดของกาย โดยเป็นกระดูกที่ผุจนเป็นผง ส่วนที่เคยยึดถือตั้งแต่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนัง ร่างกายส่วนต่างๆแต่ว่า ถึงที่สุดก็โดยการที่ เป็นกระดูกผุจนป่น อีกสัก500 ปี หรือว่า1,000 ปี 2,000 ปีก็คงจะมีกระดูกผุเยอะ ส่วนของแต่ละท่านที่อยู่ที่นี่ ก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน สำหรับความต่างกันของอสุภกรรมฐานที่เป็นสมถภาวนา กับ นวสีวัติกาบัพพะที่เป็นกายานุปัสสนาก็มีหลายประการ ซึ่งในอสุภกรรมฐานนิเทศในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ได้แสดงเรื่องของอสุภะ10 ประการแต่ว่านวสีวัติกาบัพพะ การพิจารณาซากศพ9 อย่างเป็นเรื่องของมหาสติปัฏฐาน สำหรับสมถภาวนานั้นก็ต่างกันตามจริตของผู้เจริญ แต่ว่าสำหรับนวสีวัติกาบัพพะที่เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นต่างกันโดยกาลเวลา อสุภกรรมฐานนิเทศในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ก็มีลักษณะของซากศพ10 ประการที่ต่างกันตามจริตของผู้เจริญคือ 1. อุทุมาตกะอสุภะได้แก่ซากศพที่ขึ้นพองตั้งแต่สิ้นชีวิตไป วันหนึ่งบ้าง2 วันบ้าง เป็นสัปปายะของผู้ที่พอใจในสวดทรง บางคนก็อาจจะพอใจที่รูปร่างที่สวดทรง เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาลักษณะของซากศพที่ขึ้นพอง ก็จะทำให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนของสวดทรง เวลานี้สวดทรงดี เย็นนี้พรุ่งนี้ก็ขึ้นพองได้ ประการที่สอง คือ วินีลกะอสุภะ เป็นซากศพที่โดยปกติทั่วไปมีสีเขียวคล้ำ แต่ว่าบางแห่งที่มีเนื้อหนา ก็เป็นสีแดง แล้วก็บางแห่งที่บ่มหนองก็เป็นสีขาว แต่ว่าโดยปกติแล้วก็ มีสีเขียวคล้ำ อันนี้ก็เป็นสัปปายะของผู้ที่มีความพอใจในสีของกาย เพราะเหตุว่าปรากฏแล้วให้เห็นว่าผิวกายสีกายที่น่าพอใจนั้นก็ไม่เที่ยง ในที่สุดก็จะต้องมีสีเขียวคล้ำ ข้อ3วิปุพกะอสุภะ ได้แก่อสุภะที่มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียดในที่แตกปริทั้งหลาย เวลาขึ้นพองแล้วก็ต้องแตกปริ แล้วก็มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียด เพราะฉะนั้นซากศพนี้เหมาะสำหรับผู้ที่พอใจในกลิ่น ถึงแม้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่จะมีกลิ่นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ก็จะหนี สภาพที่มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียด แล้วก็ มีกลิ่นที่ไม่น่าพอใจไปไม่ได้ 4. วิชิตกะอสุภะคือซากศพที่แยกขาดเป็นสองท่อนโดยการที่ถูกตัดกลางตัว เป็นสปายะสำหรับผู้ที่พอใจในความเป็นชิ้นทึบ ที่ติดต่อกันมองเห็นเป็นส่วนเป็นสัตว์ที่อาจจะพอใจในสวดทรงที่หนาแน่นอย่างนั้น 5. วิขายิตกะอสุภะ ได้แก่ซากศพที่ถูกสัตว์กัดกินเช่นสุนัขบ้านสุนัขป่ากัดกินอันนี้ก็เป็นสปายะสำหรับผู้ที่พอใจในส่วนของร่างกายที่ตึงเต็มหรือว่าที่เป็นเนื้อนูน ก็จะเห็นว่ากระจัดกระจายแล้วก็เปลี่ยนสภาพนั้นไปแล้ว 6. วิขิตกะอสุภะ ได้แก่ซากศพที่กระจุยกระจายมือเท้าไปทางหนึ่งศีรษะไปทางหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสปายะสำหรับผู้ที่พอใจในลีลาท่าทางของอวัยวะน้อยใหญ่ 7. หตะวิขิตกะอสุภะ ได้แก่ซากศพที่ถูกสับอวัยวะใหญ่น้อยแล้วก็กระจัดกระจายไป อันนี้ก็เป็นสปายะสำหรับผู้ที่มีความพอใจในสมบัติแห่งเรือนร่าง 8. โลหิตกะอสุภะได้แก่ซากศพที่เปื้อนโลหิต อันนี้ก็เป็นสปายะสำหรับผู้ที่มีความพอใจในความงามของเครื่องประดับ เวลาที่มีชีวิตอยู่ก็มีเครื่องประดับมากมาย แต่พอตายแล้วเครื่องประดับก็เป็นพวกโลหิตพวกของปฏิกูลต่างๆเท่านั้นเอง 9. ปุลุวกะอสุภะได้แก่ซากศพที่เต็มไปด้วยหนอน ไม่ว่าซากศพของใคร ชาติชั้นวรรณะใดก็จะไม่พ้นจากลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัปปายะสำหรับผู้ที่พอใจในกายว่าของเรา แต่ว่าไม่ใช่ของเรา เวลาที่เต็มไปด้วยหนอนนั่นของใคร กลายเป็นของหนอนไปเสียแล้ว 10. อัตถิกะอสุภะได้แก่ซากศพร่างกระดูกหรือว่าจะเป็นกระดูกท่อนเดียวก็ได้ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่ พอใจในฟัน บางคนพอใจในตาบางคนพอใจในผม แต่ว่านี่ก็มีผู้ที่พอใจในฟันด้วย สำหรับในมหาสติปัฏฐานนวสีวติกาบัพพะนั้นก็เป็นลักษณะของซากศพที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาคือตั้งแต่ขึ้นพอง เมื่อสิ้นชีวิตได้วันหนึ่งบ้าง2 วันบ้าง3 วันบ้าง มีสีเขียวคล้ำมีน้ำเหลืองไหลต่อจากนั้นก็มีสัตว์กัดกินทำให้กระจัดกระจายต่อจากนั้นก็เป็นซากศพที่เป็นร่างกระดูกแล้วก็ เปื้อนเลือด ต่อไปก็เป็นร่างกระดูกที่ปราศจากเนื้อ แต่ว่ายังเปื้อนเลือดแล้วก็ยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่ต่อไปก็เป็นร่างกระดูกที่ปราศจากเนื้อและเลือดแล้วแต่ก็ยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่เมื่อการเวลาผ่านไปก็เป็นร่างกระดูกที่ปราศจากเส้นเอ็นผูกรัดแล้วก็เรี่ยรายไปในทิศใหญ่ทิศน้อยไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึด ก็จะต้องกระจัดกระจายไปตามกาลเวลาด้วย ต่อไปก็เป็นกระดูกที่มีสีขาวเปรียบด้วยสีสังและเมื่อการเวลาล่วงเลยไปก็จะเป็นกองกระดูกที่เรี่ยรายอยู่เกินปีหนึ่งไปแล้วและในที่สุด ก็จะเป็นกระดูกผุเป็นจุนแล้ว นี่ก็โดยนัยยะของมหาสติปัฏฐานก็เป็นเครื่องระลึกไม่ว่าจะเป็นกาย ในลักษณะที่เป็นซากศพวันหนึ่งขึ้นพองไปจนกระทั่งถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปเป็นกระดูกผุก็เป็นเครื่องที่ให้สติระลึกรู้ได้ ข้อความในพระไตรปิฎก ที่จะให้เห็นว่าถ้าผู้ใด ระลึกถึงซากศพหรือว่าอสุภะเนืองๆบ่อยๆแล้วจะเป็นประโยชน์ยังไงในการเจริญสติปัฏฐาน ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรค อานาปานาธิเปยยาละที่7แห่งโพชฌงค์ สาวัตถีนิทานมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันสหรคตด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ น้อมไปในการสละแล้วก็มีข้อความต่อไปถึงโพชฌงค์องค์อื่นๆจนกระทั่งถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์และข้อความต่อไปมีว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก แล้วก็ข้อความต่อไปก็เป็นเรื่องของปุลุวกะสัญญา วินีลกะสัญญาวิชิตกะสัญญาอุทุมาตกะสัญญาพวกนี้ก็เป็นเรื่องของสัญญา ทรงจำถึงลักษณะของซากศพลักษณะต่างๆต่อจากนั้นก็เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอนาปาอสุภสัญญามรณะสัญญาอาหาเรปฏิกูลสัญญาอนิจจสัญญาอนิจเจทุกขสัญญาทุกเขอนัตตสัญญาปหานสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ควรเจริญ เป็นชีวิตปกติประจำวันที่ สติสามารถที่จะแทรก ตามรู้ได้ทุกประการ เพราะเหตุว่าแม้อัตถิกะสัญญา การที่จะระลึกถึงกระดูกในลักษณะต่างๆก็มีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะเป็นไปเพื่อความสังเวช
มีบางท่านแนะนำว่าเวลาไปเผาศพเนี่ยนะครับก็ให้ เจริญสติปัฏฐาน ในบัพพะของนวสีวติกานี้ไปด้วย แล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะ ไอ้ซากศพนี่เราก็ไม่เห็นมันจะเจริญได้ยังไงกันล่ะนอกจากคิดนึกเอาเอง อย่างนี้จะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ถ้าสติระลึก ขณะนั้นเป็นกุศลและก็จะทำให้รู้ชัดในลักษณะของกาย ใน ขุททกนิกายเถรคาถา กุลละเถรคาถามีข้อความว่า เราผู้ชื่อว่ากุลละ ไปที่ป่าช้าผีดิบ ได้เห็นซากศพหญิงคนหนึ่งเขาทิ้งไว้ในป่าช้า มีหมู่หนอนฟอนกัดอยู่ ดูกระกุลภิกษุ ท่านจงดูร่างกายอันกระสับกระส่ายไม่สะอาด เป็นของเปื่อยเน่ามีของโสโครกไหลเข้าไหลออกอยู่ อันหมู่คนพาลพากันชื่นชมนัก เราได้ถือเอาแว่นธรรมะแล้ว ส่องดูร่างกายอันไร้ประโยชน์ทั้งภายในและภายนอกนี้ สรีระเรานี้ฉันใด ซากศพนั่นก็ฉันนั้น ซากศพนั้นฉันใด สรีระเรานี้ก็ฉันนั้น ร่างกายเบื้องต่ำฉันใด ร่างกายเบื้องบนก็ฉันนั้น ร่างกายเบื้องบนฉันใด ร่างกายเบื้องต่ำก็ฉันนั้น กลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉันนั้น เมื่อก่อนฉันใด ภายหลังก็ฉันนั้น ภายหลังฉันใด เมื่อก่อนก็ฉันนั้น ความยินดีด้วยดนตรีเครื่องห้าเช่นนี้ ย่อมไม่มีแก่เรา ผู้มีจิตแน่วแน่ พิจารณาเห็นธรรมะ แจ่มแจ้งโดยชอบ เพียงเห็นซากศพ ระลึกตั้งมากมาย ไม่ใช่คิดนิดเดียว แต่ระลึกแล้วรู้ชัดในลักษณะของนามและรูปได้ ในวิสุทธิมรรคศีลนิเทศ อินทรียสังวรศีล ก็เป็นเรื่องของท่านพระภิกษุที่ท่านไม่หลงติดในนิมิตอนุพยัญชนะ เพราะท่านเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ มีเรื่องเล่าว่า หญิงสะใภ้แห่งตระกูลหนึ่งทะเลาะกับสามี และตกแต่งประดับกาย งามราวกับนางฟ้า ออกจากเมืองอนุราธะแต่เช้า เดินไปบ้านญาติ ในระหว่างทางได้เห็นพระมหาติสเถระ ซึ่งเดินจากเจติยบรรพตเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอนุราธะ หญิงนั้นเกิดมีจิตวิปลาสหัวเราะเสียงดังขึ้น พระมหาติสเถระก็แลดูว่าเสียงอะไร ท่านเห็นฟันของหญิงนั้น ก็ระลึกถึงความเป็นอสุภะ บรรลุอรหันต์ณที่นั้นเอง เมื่อสามีของหญิงนั้นเดินติดตามหญิงนั้นมา พบพระเถระก็ถามว่า เห็นหญิงเดินไปทางนี้บ้างไหม พระมหาติสเถระก็กล่าวตอบว่า ท่านไม่ทราบว่าหญิงหรือชายเดินไปทางนี้ เห็นแต่ร่างกระดูกเดินไป แสดงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นซากศพเท่านั้นจึงจะระลึกได้ เวลานี้เราก็เห็นตั้งหลายคน หรือว่าจะดูเฉพาะคนเดียวก็ได้ ระลึกอย่างเป็นอสุภะได้ไหมคะ ทำให้จิตสังเวช แทนที่จะเป็นโลภะก็จะทำให้เกิดสติระลึกได้ แล้วก็รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ขอทวนอีกครั้งหนึ่งจากพระไตรปิฎก ที่ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุเหมือนกับว่า พึงเห็นสรีระที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ตายแล้ววันหนึ่งบ้าง 2 วันบ้าง 3 วันบ้าง ที่ขึ้นพอง มีสีเขียวน่าเกลียด มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียด เธอย่อมน้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่า ถึงร่างกายอันนี้เล่าก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังพรรณนามาฉะนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกาย ในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่า กายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น